นิทานเรื่อง ตุ๊กตาน้อยผจญภัย ในร้านของเล่นเก่าแก่แห่งหนึ่ง มีตุ๊กตาผ้าตัวเล็กๆชื่อพันธุ์ เขาถูกวางอยู่บนชั้นสูงสุดมานานหลายปี ไม่เคยมีใครสนใจซื้อเลย เพราะเขาดูเก่าและขาดรุ่งริ่งเล็กน้อย ทุกคืนเมื่อร้านปิด ของเล่นทั้งหลายจะมีชีวิตขึ้นมาและเล่นสนุกกัน แต่พันธุ์มักจะนั่งมองอยู่บนชั้นวางอย่างเหงาๆ เพราะเขากลัวความสูงและไม่กล้าปีนลงมา วันหนึ่ง มีตุ๊กตาหมีตัวใหม่ชื่อบัดดี้ ถูกนำมาวางบนชั้นเดียวกับพันธุ์ สวัสดีเพื่อนใหม่ ทำไมนายไม่ลงไปเล่นกับคนอื่นล่ะ บัดดี้ทักทายอย่างร่าเริง ฉัน ฉันกลัวความสูงน่ะ พันธุ์ตอบเสียงเบา บัดดี้ยิ้มกว้าง ไม่เป็นไรหรอก ฉันจะช่วยนายเอง คืนนั้น บัดดี้พยายามสอนพันธุ์ให้กล้าปีนลงจากชั้น แต่พันธุ์ก็ยังกลัวอยู่ดี วันต่อมา เจ้าของร้านนำตุ๊กตาบาร์บี้สวยๆมาวางบนชั้นล่าง พันธุ์แอบชอบเธอ แต่ก็ไม่กล้าเข้าไปทักทาย นี่เป็นโอกาสที่ดีนะ ลองลงไปคุยกับเธอสิ บัดดี้กระซิบ พันธุ์ส่ายหัว คงไม่ดีกว่า ฉันกลัว แถมฉันก็ดูไม่คู่ควรกับเธอด้วย คืนนั้น ขณะที่ทุกคนกำลังเล่นสนุกสนาน จู่ๆก็มีแมวจรจัดตัวใหญ่ปีนเข้ามาทางหน้าต่าง มันกระโจนเข้าใส่ชั้นวางของเล่น ทำให้ทุกอย่างระเนระนาด ของเล่นทั้งหลายวิ่งหนีกันจ้าละหวั่น แต่บาร์บี้ดันติดอยู่ใต้กล่องหนักๆ พันเห็นเข้าก็ตกใจมาก เขามองไปรอบๆ แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยเลย ด้วยความกล้าหาญที่เขาไม่รู้ว่ามีมาก่อน พันกระโดดลงจากชั้นสูง วิ่งฝ่าเสียงขู่ฟ่อๆของแมว และช่วยดึงบาร์บี้ออกจากใต้กล่องได้สำเร็จ ขอบคุณมากนะคะ คุณช่างกล้าหาญจริงๆ บาร์บี้พูดพลางยิ้มให้พัน พันรู้สึกภูมิใจในตัวเองมาก เขาไม่เพียงแต่เอาชนะความกลัวความสูงได้ แต่ยังได้ช่วยเหลือคนอื่นด้วย หลังจากเหตุการณ์นั้น พันกลายเป็นฮีโร่ของร้าน เขามีเพื่อนมากมาย และสนุกสนานกับการผจญภัยทุกคืน แม้ว่าเขาจะยังดูเก่าและขาดรุ่งริ่งอยู่ แต่ทุกคนก็รักและชื่นชมในความกล้าหาญของเขา วันหนึ่ง มีเด็กหญิงตัวน้อยเข้ามาในร้าน และเห็นพันธุ์ เธอตกหลุมรักเขาทันที และขอให้พ่อแม่ซื้อให้ พันธุ์ดีใจมาก ในที่สุดเขาก็ได้มีบ้าน และเจ้าของที่รักเขา ก่อนจากร้าน พันธุ์กระซิบบอกบัดดี้ ขอบใจนะที่เชื่อในตัวฉัน บัดดี้ยิ้ม นายเก่งอยู่แล้ว แค่ต้องให้โอกาสตัวเองเท่านั้นเอง ความกล้าหาญไม่ได้หมายถึงการไม่กลัวอะไรเลย แต่หมายถึงการทำในสิ่งที่ถูกต้อง แม้จะกลัวก็ตาม นิทานเรื่องจดหมายถึงดวงดาว ในเมืองใหญ่แห่งหนึ่งที่มีตึกสูงระฟ้าและไฟสว่างไสวตลอดเวลา มีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อมายา เธออาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆ กับคุณแม่ที่ทำงานหนัก มายาไม่เคยเห็นดวงดาวเลยสักครั้งในชีวิต เพราะแสงไฟในเมืองสว่างเกินไป วันหนึ่ง ในชั่วโมงวิทยาศาสตร์ ครูเล่าเรื่องดวงดาวให้ฟัง มายาตื่นเต้นมาก และอยากเห็นดวงดาวจริงๆสักครั้ง คืนนั้น มายาตัดสินใจเขียนจดหมายถึงดวงดาว เรียนดวงดาวที่รัก หนูชื่อมายาค่ะ หนูอยากเห็นพวกคุณมากๆเลย แต่ในเมืองของหนูนั้นสว่างเกินไป คุณช่วยส่องแสงให้สว่างกว่านี้ได้ไหมคะ จดหมายจากมายา เธอพับจดหมายใส่ขวด และโยนขึ้นไปบนท้องฟ้าจากระเบียงห้อง แน่นอนว่าขวดตกลงมา แต่บังเอิญกลิ้งไปหยุดที่เท้าของชายชราที่กำลังเดินผ่านมา เขาอ่านจดหมายแล้วยิ้ม วันต่อมา มีประกาศในข่าวท้องถิ่นเรื่อง โครงการคืนแสงดาวให้เมือง ริเริ่มโดยนักดาราศาสตร์เกษียณ เขาเสนอให้ปิดไฟในเมืองเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงของทุกคืนวันเสาร์ เพื่อให้ผู้คนได้ชมดวงดาว โครงการได้รับการตอบรับอย่างท่วมท้น ในคืนเสาร์แรก มายาและคุณแม่ขึ้นไปบนดาดฟ้าของอพาร์ตเมนต์ เมื่อไฟในเมืองดับลง ท้องฟ้าก็เต็มไปด้วยดวงดาวระยิบระยับ มายาตื่นเต้นมาก แม่คะ ดูสิ ดวงดาวตอบจดหมายหนูแล้ว คุณแม่แม้จะงงๆ แต่ก็ยิ้มและกอดลูกสาวไว้ นับจากนั้น การดูดาวกลายเป็นกิจกรรมยอดนิยมของคนในเมือง ผู้คนเริ่มใส่ใจเรื่องมลภาวะทางแสงมากขึ้น และเมืองก็เริ่มออกนโยบายลดการใช้ไฟฟ้าที่ไม่จำเป็น มายาโตขึ้นและกลายเป็นนักดาราศาสตร์ เธอไม่เคยลืมความมหัศจรรย์ในคืนแรกที่ได้เห็นดวงดาว และยังคงทำงานเพื่อให้ทุกคนได้ชื่นชมความงามของท้องฟ้ายามค่ำคืน สิ่งที่เธอไม่รู้ก็คือ ชายชราผู้ริเริ่มโครงการนั้นได้เก็บจดหมายของเธอไว้ตลอดมา เป็นแรงบันดาลใจให้เขาทำงานเพื่อชุมชนจนวาระสุดท้ายของชีวิต นิทานเรื่อง ห้องสมุดมีชีวิต ในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง มีห้องสมุดเก่าแก่ที่กำลังจะถูกรื้อถอนเพื่อสร้างห้างสรรพสินค้า เพราะไม่มีใครสนใจการอ่านหนังสืออีกต่อไป ยกเว้นเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อลิลลี่ ที่รักการอ่านมาก คืนก่อนวันที่ห้องสมุดจะถูกรื้อ ลิลลี่แอบเข้าไปในห้องสมุดเพื่ออำลาหนังสือที่เธอรัก เธอนั่งร้องไห้ท่ามกลางชั้นหนังสือ และพูดว่า ฉันอยากให้ทุกคนเห็นว่าหนังสือนั้นวิเศษแค่ไหน ทันใดนั้น เกิดแสงสว่างวาบขึ้นรอบตัวเธอ หนังสือทุกเล่มเริ่มส่องแสงและลอยขึ้นจากชั้น สวัสดีลิลลี่ เราได้ยินคำอธิษฐานของเธอแล้ว เสียงกระซิบดังมาจากทุกทิศทาง ลิลลี่ตกใจมาก แต่ก็ตื่นเต้น พวกคุณมีชีวิตจริงๆเหรอคะ ใช่แล้ว แต่เราจะมีชีวิตได้ก็ต่อเมื่อมีคนอ่านและรักเราเท่านั้น หนังสือนิทานเล่มหนึ่งตอบ ลิลลี่คิดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็มีไอเดีย งั้นพรุ่งนี้ตอนที่ทุกคนมาดูห้องสมุดถูกรื้อ เรามาจัดการแสดงกันเถอะ หนังสือทุกเล่มเห็นด้วย พวกมันใช้เวลาทั้งคืนซ้อมการแสดงกับลิลลี่ เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อคนงานและชาวเมืองมาถึงห้องสมุด พวกเขาก็ต้องประหลาดใจ เมื่อเห็นลิลลี่ยืนอยู่หน้าประตู สวัสดีค่ะทุกคน ก่อนที่พวกคุณจะรื้อห้องสมุด ขอให้ชมการแสดงพิเศษก่อนนะคะ ลิลลี่พูดเสียงดัง เมื่อประตูเปิดออก ทุกคนก็ต้องตะลึง หนังสือทุกเล่มลอยได้ และกำลังเต้นระบำอยู่ในอากาศ บางเล่มเปิดออก และฉายภาพสามมิติของเรื่องราวข้างใน บางเล่มร้องเพลงด้วยเสียงไพเราะ นายกเทศมนตรีอ้าปากค้าง ว้าว นี่มันมหัศจรรย์จริงๆ ชาวเมืองต่างตื่นตะลึงและประทับใจ พวกเขาเริ่มหยิบหนังสือขึ้นมาอ่าน และพบว่ามันสนุกมาก ในที่สุด นายกเทศมนตรีก็ประกาศ เราจะไม่รื้อห้องสมุดแล้ว แต่จะปรับปรุงให้เป็นศูนย์การเรียนรู้แห่งใหม่ของเมือง ทุกคนปรบมือด้วยความยินดี ลิลลี่รู้สึกภูมิใจมากที่ช่วยห้องสมุดไว้ได้ นับจากนั้น ห้องสมุดก็กลายเป็นสถานที่ยอดนิยมของเมือง ผู้คนมาอ่านหนังสือกันมากขึ้น และทุกๆคืนวันเสาร์จะมีการแสดงพิเศษจากหนังสือมีชีวิต โดยมีลิลลี่เป็นผู้จัดการแสดง จบบริบูรณ์